สวัสดีครับ ผมแจ็คโซไซตี้ครับ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวที่ ปางช้างแม่แตงหรือแม่ตามานะครับ อยู่ที่อำเภอ แม่แตงนะครับ จะพาชมบรรยากาศนะครับ สถานที่ ปางช้างแม่แตงนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนที่ มีควานช้างดูแลช้าง ครับ ข้างบนนี้นะครับ ตอน นี้ก็อากาศเย็นสบาย สังเกตจะมีช้าง อยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ มีควานช้างนั่งอยู่บนนั่น ทุกท่านที่เดินทางมารถเก๋งรถกระบะ หรือรถมอเตอร์ไซค์ก็สะดวกสบายครับทาง ดีมากนะครับ ก็จะพาไปดู นะครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่นะฮะ ช้างแต่ละที่ ก็จะมี การเลี้ยงดูที่ คล้ายๆกันนะครับ จะให้ดูตัว คงประมาณปี2ปีตัวเนี้ย นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่เลย นี่นะครับ แล้วพาไปดูข้างล่างสักหน่อย
จะดูก็ได้ แต่ของมันเอาก้องหูอ่ะ
นี่มี เที่ยวมาช่วยบริจาค
ดูอ่ะเอาออกนะชอเอาของแต่คออ่ะ
ช้าง
เอาใส่ดูคนเดียวก็ได้
นะครับ ก็
นี่
จะพาชม ที่ นี่นะครับ คร่าวๆให้ดู ข้างหลัง
อันนั้นบนก็ได้เหรอ
นี่นะครับ จากนี้ไปมันก็จะติดกับ แม่น้ำ เนาะตรงไหนนี่ เพราะเดินมาจะเป็น ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไร นะครับ มันเป็นแม่น้ำด้วย โอ้ถ้ามาเช้าๆจะอากาศจะดีมากแต่ตอนนี้มัน ปึ๊ดหน่อยนี่แม่น้ำ นะครับ มีสะพานมี ขึ้นข้างบนด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ